สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนมิถุนายน 2565 นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya 59นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้เรานะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่ได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ไพ่ใบแรกของตัวคุณเองนะครับได้ไพ่ The Moon เป็น Five of Swords นะครับ เป็น Five of Cups เป็นไพ่ Knight ถือไม้ แล้วก็ Four of Wands ราชินีถือถ้วย แล้วก็เป็นไพ่ Ten of Cups 4เหรียญนะครับ Tower ไพ่ใบสุดท้ายได้เป็นไพ่เด็กถือถ้วย อิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่เด็กถือไม้ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะชาวสิงห์ไพ่ใบแรกของตัวคุณเองนะครับได้ไพ่ Five of Swords เกิดขึ้น Five of Swords ปรากฏขึ้นมาแปลว่าชาวสิงห์ลัคนาสิงห์อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกที่เหมือนไม่ค่อยได้ดังใจอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะมีปัญหากับคู่ครองคนรักได้5ดาบถามว่ามันเป็นอุปสรรคเรื่องอะไรจริงๆแล้วมันจะเป็น mindset ในเรื่องของการคิดการตัดสินใจที่อาจจะเหมือนแบบเคมีไม่เข้ากันหรืออาจจะเป็นลักษณะของการคิดการแบบสวนทางกันนะครับมันอาจจะดูเหมือนแบบทำให้เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นได้และมันอาจจะนำไปสู่บานปลายนะครับในหลายๆอย่างที่จะตามมาภายหลังนั่นเองดังนั้นชาวราศีสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์ถ้าดาวถ้าใบนี้นะครับปรากฏขึ้นมาสลับ5ไม้เนี่ย5ดาบ ถ้าใบนี้นะครับปรากฏขึ้นมาสลับ5ดาบแปลว่าชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ต้องพยายามปล่อยวางให้มากนะครับอย่าเพิ่งไปเรียกร้องอย่าเพิ่งไปคิดเยอะคิดมากหรืออย่าเพิ่งไปแบบคำนวณการถูกผิดใดๆเพราะ5ดาบมันเป็นภาวะของความที่ตัวคุณเองอาจจะมีปัญหามีความคิดหรือมีอะไรที่แบบไม่ลงรอยกับคู่ครองคนรักเนาะมันทำให้ตัวคุณค่อนข้างเซนซิทีฟ มีไพ่ The Moon มาด้วย The Moon เนี่ยเมื่อมาขยายกับ5ดาบเนี่ยแปลว่าชาวสิงห์ลัคนาสิงห์อาจจะมีประเด็นอาจจะมีปัญหาอาจจะมีความขัดแย้งหรืออาจจะมีความรู้สึกไม่มั่นใจมีความรู้สึกเหมือนใช้สัญชาตญาณในการคิดในการตัดสินใจเยอะจนเกินไปมันอาจจะเป็น mindset ที่ไม่ถูกต้องนะครับอันนี้ผมไม่ได้ว่าใครถูกหรือใครผิดแต่มันอาจจะเป็นความคิดที่เราอาจจะไม่ถูกต้องตรงที่ว่ามันมีเหตุนะครับไพ่บอกว่า มีไพ่ The Moon The Moon เนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นตามสัญชาตญาณในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก และมีไพ่ Five of Cups มาปรากฏ อันนี้คือยิ่ง Super Sensitive นะครับ 5 ถ้วยมาด้วย 5 ถ้วยแปลว่าอดีต The Moon แปลว่าความคิดลึก คิดมาก คิดเยอะ ดังนั้น 2 ใบนี้มาพร้อมกันแบบนี้ แปลว่าชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์เนี่ยมีโอกาสมากๆที่คุณเองอาจจะคิดอะไรตัดสินใจอะไร อาจจะเอาในเรื่องของสัญชาตญาณความรู้สึก ความนึกคิด หรือในเรื่องของการที่ตัวคุณเองนั้นคิดแล้วก็เอามา แบบมาใส่นะครับ ในเรื่องของความรู้สึกสิ่งต่างๆเยอะจนเกินไป บางทีคุณอาจจะมองในอดีตจนเกินไปไปโฟกัสกับในความสูญเสียในอดีต หรือมีข้อผิดพลาดอะไร เราก็จะเหมือนแบบขุดประเด็นขึ้นมา บางทีเราก็อาจจะขุดประเด็นอะไรขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาเกิดความขัดแย้งแบบเนี้ยเป็นต้นเนาะ เพราะว่าไพ่5ดาบมันก็คือความขัดแย้งอะไรดูตามหน้าไพ่เลย สังเกตดูนะครับ ว่าใครเป็นต่อคนนั้นชนะประมาณนี้เหมือนแบบอะไรก็ต้องแบบใช้ในเรื่องของการคิดการตัดสินใจอะไรแบบนี้มันดูเหมือนแบบใช้ตามเซนส์ตามสัญชาตญาณบางทีมันอาจจะไม่ถูกทางก็ได้ แต่บางทีเราก็อาจจะคิดลึกคิดเยอะคิดมากไปนะครับ อะไรประมาณนี้เนาะอย่างบางคนนะครับแบบมีปัญหาก็รู้สึกเหมือนแบบ มีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลก็รู้สึกเหมือนแบบระแวงนะครับ หรือมีปัญหาอะไรก็แบบโทษกันแบบนี้มีปัญหาต่อกันมี mindset ที่ไม่ลงรอยกันอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะก็อาจจะทำให้เกิดในเรื่องของภาวะความรู้สึกสิ่งต่างๆ ดูเหมือนไม่ค่อยโอเคต่อกันอะไรประมาณนี้เนาะมันก็อาจจะทำให้ชาวราศีสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์อาจจะมีประเด็นมีปัญหามีความรู้สึกที่ไม่ลงรอยกัน ดังนั้นคุณก็ต้องมองอะไรที่มันเป็นในแง่มุมบวกบ้าง หรือพยายามแบบมองอะไรไปข้างหน้าแบบที่มันเป็น แนวโน้มทางที่แบบเป็นสิ่งที่ดีนะครับ หรือ positive มากขึ้น มันก็จะทำให้ตัวคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่า อย่าลืมนะครับ การคิดการตัดสินใจเนี่ยคืออยากจะบอกว่าร่างกายของเราเนี่ยมีความมหัศจรรย์ตรงที่ว่ามันจะจดจำในสิ่งที่เราคิดกระทำแล้วก็ซ้ำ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 ไปแบบเนี้ยคือในต่อมของใต้สมองอะไรพวกนี้นะครับ ในกลุ่มของสมองเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งที่เอาไว้จดจำเมื่อเวลาคุณทุกข์ใจนะครับ ถึงที่สุดเนี่ยแล้วสมองจะ memory ตรงนั้นเอาไว้ว่าคุณน่ะชอบในความคิดลึกคิดผิดคิดไม่โอเค คิดไม่ดีอ่ะ มันก็จะผูกติดเป็น mindset ของเราไปเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะร่างกายเราไม่ได้อยากคิดนะ แต่ ในสมองมันบอกว่าคุณน่ะชอบคิดลบ มันก็จะจำในสิ่งที่ลบเอาไว้ทำให้เราอ่ะไม่สามารถที่จะแบบดึงพันธนาการจากสิ่งดีๆเข้ามาได้นะครับอะไรประมาณนี้เราก็จะแบบเหมือนดราม่า108 แสนว่าแบบเราแบบมี mindset ที่ติดลบมาในอดีตนะแล้วเราก็เอา mindset นั้นอะมาใส่กับเขานะครับคือความผิดหวังพอคุณเจอความผิดหวังอีกคุณก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันจะพังทลายอะไรแบบนี้เป็นต้นแล้วคุณก็จะพยายามเรียกร้องทุกสิ่งทุกอย่างเยอะจนเกินไปอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับพูดตามไพ่นะไพ่บอกแบบนี้ก็คือพูดแบบนี้คืออย่ามาบอกแบบว่าทำไมต้องทายแบบนั้นแบบนี้ด้วยคือจริงๆแล้วอ่านตามไพ่นะครับไม่ได้อ่านตามความรู้สึกของตัวเองความรู้สึกของตัวเองเนี่ยคือการสื่อสัมผัสกับไพ่เท่านั้นไพ่บอกแบบนี้ก็คือแบบนี้ดังนั้นไพ่อยากจะบอกว่าใครที่กำลังรู้สึกผิดหวังกำลังรู้สึกอ้างว้างกำลังรู้สึกเหมือนยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างนะครับอย่างที่บอกไปเลยมีไพ่4เหรียญ4เหรียญแปลว่าความรู้สึกที่ยึดติดความรู้สึกที่ไม่สามารถ move on กับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้แล้วเราก็รู้สึกผูกติดพันธนาการจองจำตัวเองไว้กับสิ่งที่มันไม่โอเคเนาะสังเกตดูหน้าไพ่ผู้ชายคนนี้กำลังนั่งทับหีบสมบัติอยู่แล้วลงกลอนประตูอย่างแน่นหนาเลยนะหลายชั้นมากและให้น้องแมวเนี่ยไปเฝ้าหน้าต่างด้วยคือมีความรู้สึกหวาดกลัวมีความรู้สึกที่ไม่มั่นใจมีความรู้สึกที่เหมือนแบบเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกเหมือนแบบถูกกดทับอะ กดทับกดดันนะครับแล้วก็คิดมากหวาดระแวงกลัวสงสัยนี่คือเหตุผลของ4เหรียญนะครับบางคนก็หึงหวงด้วยนะแล้วยิ่งมีอารมณ์มีความรู้สึกเข้ามากระตุ้นแบบเนี้ยในเรื่องของ passion กับสิ่งต่างๆที่เราแบบติดลบมาในอดีตจากไพ่5ถ้วยด้วย5ถ้วยเนี่ยแปลว่าอดีตนะครับอดีตในสิ่งที่มันเลวร้ายอดีตที่มันผ่านไปแล้วอดีตที่มันเป็นอะไรที่มันแบบไม่สามารถกลับไปแก้ไขแต่คุณก็เอามันกลับมาด้วยนะครับอย่างที่บอกว่าต่อมสมองอ่ะที่มันรับรู้ว่าคุณอ่ะชอบในด้านของการคิดลบมันก็ memory เอาไว้นะครับ memory ไว้ทั้งหมดเลยมันก็เลยทำให้คุณไม่สามารถ move on ได้เพราะคุณกำลัง มองไปที่อดีตอยู่เสมอๆนะครับผู้หญิงคนนี้กำลังมองอดีตเหมือนกับตัวคุณน่ะที่กำลังมองในอดีตเกินไปยังไม่สามารถไปข้างหน้าได้แต่ถ้าเกิดมีคอมเมนต์มาบอกว่า หนูอ่ะสามารถลืมเขาได้แล้วนะอย่างนั้นอย่างนี้แต่การที่คุณลืมได้แต่คุณยังมาแบบมาคอมเมนต์มาโพสต์มาแบบเนี่ยยังมา negative อยู่เนี่ยแสดงว่าคุณยังไม่ได้แบบ move on ได้จริงถ้าคุณ move on ได้จริงคุณต้องไม่รู้สึกอะไรคุณต้องรู้สึกปล่อยวางได้แล้วนะครับคุณต้องไม่รู้สึกว่าคุณโกรธเขานะครับถ้าคุณยังโกรธเขาอยู่แปลว่าคุณยังลืมเขาไม่ได้คือการว่าลืมในที่นี้มันแปลว่าลืมทั้งเรื่องดีและเรื่องที่ไม่ดีนะครับหรือทำใจได้ก็ได้ไม่ได้ลืมยังจำได้แต่ไม่ได้ผูกพยาบาทไม่ได้ผูกเจ็บไม่ได้แบบคือพูดอภัยคือพูดง่ายคือให้อภัยเขาไปแล้วอะไม่ต้องมาแบบ คืนดีกันอะไรกันแบบก็จบไปเลย อันนี้คือสามารถหลุดพ้นแล้ว แต่ถ้าคุณยังยึดติดอยู่ว่าฉันยังต้องรู้สึกมีความคิดไม่ดีอาฆาตมีความพยาบาทมีความแบบเหมือนยังมาส่องยังมาตามยังมาดูอยู่ว่าเขาคิดอะไรเขาคิดยังไงเขาจะมีคนไหนเขาจะมียังไงคอยที่จะแบบตามเขาอยู่ตลอดอันนี้คือเขาเรียกว่ามันยังไม่สามารถ move on ได้นะครับเดี๋ยวเราอย่าคิดว่า move on แปลว่าแบบแค่เราออกมาจากเขาได้อย่างเดียวแต่ความพยาบาทความ อะไรที่มันยังเป็นอยู่ในใจเราอะมันยังอยู่นะดังนั้นแปลว่าคุณยังไม่ได้หลุดพ้นเลยคุณยังแบบติดตราบาปอยู่คุณยังไม่ได้ให้อภัยเลยแม้กระทั่งตัวเองนะครับประมาณนั้นเนาะอันนี้มันเป็นหลักจิตวิทยานะครับคือผมก็ไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นหรอกแต่ก็พอเข้าใจบ้างนะครับว่าทุกอย่างมันก็ต้องแบบใช้เวลากับการคิดการตัดสินใจดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณจะทำใจให้ได้จริงๆคุณก็ไม่ต้องไปแบบอะไรกับเขาแล้วอะปล่อยวางคุณพยายามโฟกัสอนาคตของคุณไปข้างหน้าอย่างเดียวไม่ต้องไปหวนถึงอดีตเพราะอดีตมันคือสิ่งที่เจ็บปวดคุณจะกำมันไว้ทำไมในเมื่อคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่นะครับคุณก็ไปทำอะไรให้มันมีความสุขความสมหวังอย่างไพ่ใบนี้10ถ้วยคุณทำได้นะครับคุณแค่มองไปในอนาคตถ้าคุณไม่มองไปในอดีตแล้วเอาอดีตมาตัดสินกับทุกอย่างคุณจะเจอความสุขความหวังที่ดีอะไรที่มันเป็นความไม่ดีคุณทิ้งมันไปให้หมดซะอย่าเก็บมาใส่ใจอย่าเก็บมาเป็นอารมณ์อย่าเก็บมาเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะอย่าไปคิดมากอย่าไปกังวลจนเกินไปแล้วพยายาม เขาเรียกว่าเปิดใจยอมรับกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคุณจะได้ความมั่นคงของชีวิตกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีกว่า10ถ้วยปรากฏขึ้นมาและมีไพ่ใบนี้นะครับ ไพ่สีไม้คือการลงหลักปักฐานในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถ้าคุณมัวแต่จมอยู่ในอดีตทุกอย่างมันจะพังทลายไปอีกรอบหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะมีคนรักอีกกี่คนคุณก็จะพังทลายลงไปแบบนี้เป็นต้นด้วยอารมณ์และโทสะของตัวคุณเองนะครับดังนั้นคือชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ต้องปล่อยวางนะแล้วคุณจะมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมากขึ้นความสุขความสมหวังกำลังรอคุณอยู่ขอให้คุณเปิดใจแล้วก็ยอมรับกับทุกอย่างเด็กถือถ้วยคือการเริ่มต้นคุณต้องเริ่มต้นใหม่ซะนะครับอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่ไม่เป็น เป็นนกาทีฟเป็นอะไรที่มันเป็นแบบไม่โอเคเนี่ยคุณทิ้งมันไปแล้วเริ่มต้นใหม่หนึ่งถ้วยคือเด็กถือถ้วยคือการเริ่มต้นใหม่ นะครับการเริ่มต้นใหม่กับความรักความสัมพันธ์คุณอาจจะเจอหรือคุยหรือดิวกับคนธาตุน้ำราศีกรกฎพิจิกแล้วก็มีนนะครับหรือบางคนนะครับก็อาจจะคุยกับคนที่อายุน้อยกว่าแล้วก็มากกว่าก็ได้มีควีนถือถ้วยมาด้วย ความหวังใหม่การรู้สึกของการเติมเต็มสิ่งดีๆสิ่งที่คุณจะได้รับกำลังจะมาถึงจากราชินีถือถ้วยเด็กถือถ้วยคุณจะพัฒนาจิตวิญญาณความรู้สึกความรักความสัมพันธ์นะครับตื่นรู้ถึงในเรื่องของหลักจิตวิญญาณเลยนะครับแล้วคุณจะพัฒนาถึงราชินีถือถ้วยราชินีถือถ้วยคือผู้ที่มีญาณ นิดหนึ่งอะคำว่าญาณในที่นี้ไม่ได้แปลว่า ไม่ถึงกับอภิญญาญาณแต่มันจะเป็นลักษณะของการที่เป็นจิตตื่นรู้ถึง เขาเรียกว่าสัญชาตญาณของมนุษย์นะครับแล้วก็เป็นการตื่นรู้ในเรื่องของความเข้าใจ ถ้าคุณนะครับเปลี่ยนพฤติกรรมจากคนที่คิดแค้นความรู้สึกไม่โอเคเนี่ยแล้วคุณคิดในมุมบวกได้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่คุณนะครับก็มีโอกาสที่จะเจอสิ่งดีๆเข้ามาแล้วก็มีโอกาสที่ตัวคุณเองนั้นจะได้รับในสิ่งที่คุณนั้นอยากจะเติมเต็มอยากจะได้นะครับแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จราชินีถือถ้วยคือคุณคงต้องมองโลกในแง่ดีและพยายามปรับรูปแบบกับความรักความสัมพันธ์ ค่อยๆรังสรรค์กับความรักความสัมพันธ์ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับอะไรที่มันเป็นบาดแผลที่เจ็บปวดในอดีตคุณควรจะต้องโยนทิ้งมันไปแล้วเยียวยารักษารอคอยแล้วทุกอย่างจะมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีนะครับอันนี้ยังมีขึ้นราศีธาตุไฟราศีเมษนะครับสิงห์แล้วก็ธนูด้วยเป็นเด็กถือไม้นะครับอิทธิพลใต้สำรับและก็มีราชาถือไม้จากเด็กถือไม้เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับแล้วก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ passion กับทุกสิ่งทุกอย่างพยายามควบคุมให้ดีแล้วตัวคุณจะเติบโตขึ้นไปถึงคิงถือไม้นั่นเองนะครับตอนแรกเนี่ยการคบกันก็อย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากเราเหมือนเป็นการเดินทางอ่ะ การที่เราเจอคนเพื่อนร่วมทางในตอนแรกเราก็ต้องค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยสานสัมพันธ์ไปเรื่อยๆจนมันเติบโตและพัฒนาขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วคุณรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มั่นใจละกับในเรื่องของความสัมพันธ์อย่าเพิ่งคิดอย่าเพิ่งตัดสินใจอย่าเพิ่งด่วนได้ในการที่อยากจะให้ทุกอย่างมันเป็นไปได้ในสิ่งที่คุณนั้นควรจะอยากได้เพราะถ้าบางทีคุณต้องการแต่คุณไม่ได้ดั่งใจทุกอย่างก็พังเหมือนกันนะคุณจะโทษแต่ฝ่ายนั้นก็ไม่ได้เพราะตัวคุณเองเป็นคนวิ่งไปหาเขาเหมือนกันนะเป็นคนที่จะเข้าไปเองแล้วคนที่เจ็บก็คือตัวคุณเองดังนั้นคุณควรจะต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับทุกสิ่งทุกอย่างอย่าใจร้อนเพราะชาวราศีสิงห์และคณาสิงห์เป็นชาวธาตุไฟอันนี้ก็คือราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเหมือนกันเนาะก็อาจจะติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณเองได้ด้วยเช่นกันและก็อาจจะมี passion กับตัวคุณนะดังนั้นก็อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปดูกันไปอีกสักระยะหนึ่งแต่ยังไงความสุขความสมหวังเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณได้เพียงแต่ถ้าเกิดคุณยอมรับกับทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นในเรื่องของ negative แล้วรับพลังงานในด้านบวกนะครับแล้วคุณจะตื่นรู้ถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์และจิตวิญญาณของความรู้สึกที่ดีต่อกันและกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ